พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆทรงจัดตั้งและโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยให้การสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชนร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยาก ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคมูลนิธิจึงดำเนินการช่วยเหลือมอบเงินให้แก่โรงพยาบาลสี่แห่งได้แก่โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตลอดจนมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้แก่เครื่องติดตามและเฝ้าสัญญาณชีพจำนวนเจ็ดเครื่องให้แก่โรงพยาบาลสมุทรสาครและมอบเครื่องช่วยหายใจไฮโฟลว์จำนวนสองเครื่องให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อใช้ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้เราทุกคนฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน